คนตัวเล็กๆที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ จะกล้าอะไรไม่มีอะไร ไปแข่งกับเขา คนตัวเล็กๆอาจจะไม่ชนะใคร แต่ถ้าจะแข่งเรื่องหัวใจยังไงคงไม่แพ้ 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 คนตัวเล็กๆที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ จะกล้าอะไรไม่มีอะไร ไปแข่งกับเขา คนตัวเล็กๆอาจจะไม่ชนะใคร แต่ถ้าจะแข่งเรื่องหัวใจยังไงคงไม่แพ้
นะครับวันนี้ก็
สวัสดีครับคุณแชมป์
สวัสดีครับคุณเบสครับ วันนี้เราก็มาไลฟ์กันนะฮะก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ผมนะครับแชมป์ธนัทนะครับจาก Great Begin นะครับ แล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรติมากๆได้ คุณเบสนะครับเป็น specialist นะครับ guitarist ของทาง Music Collection นะครับ มาช่วยดำเนินรายการในวันนี้ด้วยนะครับ ต้องขอบคุณคุณเบสมากนะฮะ โอเค
ครับยินดีครับผม
ครับ
อ่ะเรามา
สำหรับวันนี้เราก็มา
พูดคุยกันเรื่อง วันนี้
เรื่องเพลง
ที่จะเป็นโอกาสที่ปล่อย
นะ
เอ็ม วี ใหม่ใช่ปะ
ใช่ครับ ก็ เพลงนี้ก็อ่าจะ อ่า on air นะครับ วันนี้นะครับ Premiere เอ็ม วี นะครับ เวลาอ่าทุ่มครึ่งนะครับ ก็วันนี้เรามาพูดคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาชม เอ็ม วี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นะฮะก็
อ่ะ พูดพูดถึงเพลงเพลงนี้หน่อยละกันครับว่าว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
อ่าสำหรับเพลงนี้นะครับก็ชื่อว่าเพลงคนตัวเล็กๆนะครับ ก็ที่มาที่ไปจริงๆแล้วเนี่ยอ่าเริ่มจากเพลงนี้เนี่ย
คนตัวเล็กๆที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่
ต้องเท้าความว่ามีอ่า ผู้ที่เขียนเพลงนี้ขึ้นมานะครับ ให้ผมนั่นก็คืออ่าพี่ปั้นนะครับซึ่งพี่ปั้นอยู่วงพี
จะกล้าอะไรไม่มีอะไร
ทู Worship
ไปแข่งกับเขา
ซึ่งเออโอเคอาจจะแบบเคยเขียน
อืม
คนตัวเล็
เพลงเมื่อนานมาแล้วแหละถ้าทุกคนเคยจำได้ในยุคสองพัน
กๆอาจจะไม่ชนะใคร
จะมีเพลงชื่อเพลง จอมยุทธอะไรเงี้ยแล้วร้องว่าเคล็ดลับวิชา
ชอบมาก
แต่ถ้าจะแข่ง
ชอบมาก
ในตำรา
เรื่องหัวใจยังไงคงไม่แพ้
เพลงนี้ก็ อ่า ถูกเขียนให้ผมเพราะว่าผมรู้จักกับพี่พี่ปั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็โอเคผมก็เริ่มมา มาเริ่ม เรียบเรียงในแบบของตัวเองครับเพราะว่าเพลงนี้ผมก็เป็นโปรดิวเซอร์เองแล้วก็
คนตัว
เรียบเรียงเองแล้วก็มีการร่วมปรับเนื้อกันกับน้องอีกคนนึงด้วยครับก็ได้เป็นเพลงคนตัวเล็กๆออกมาในเวอร์ชันนี้ครับ
อืมเยี่ยม เอ้ยเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวเลยหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับก็เพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยในฐานะที่เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นนักร้องนำเองด้วย อ่าเพลงนี้ก็
อืม
เป็นแบบปกติเราก็จะเล่นแต่กีตาร์เล่นแต่กีตาร์ในวงร็อกหรือในการเล่นกีตาร์ฮีโร่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็เปลี่ยนฐานะเป็นนักร้องนำด้วยเลยนะฮะ ครับ
เยี่ยมเลยคือคือหลายคนจะรู้จักคุณคุณแชมป์เนี่ยในฐานะเป็นมือกีตาร์แบบสายฮีโร่นะสายล็อกสายปั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าลองได้ฟังเพลงนี้ดูเหมือนที่ผมฟังครั้งแรกอะหลายคนน่าจะ เรียกได้ว่าเอ๊ะ โห เป็นอีกแนวเป็นอีกตัวตนหนึ่งของคุณแชมป์เลยก็ว่าได้อยากให้พูดถึง
ครับ
ที่มาของดนตรีในภาคดนตรีของเพลงนี้ก่อนว่าทำไมถึงเอามาเป็นรูปแบบนี้ต้องการที่จะสื่ออะไรจากให้คนฟังครับผม
คือ part ที่เราเล่นกีตาร์ มาเมื่อสมัยก่อนอันนี้นะครับเราก็ เราก็จริงๆจริงๆเนี่ยเราเราก็อยากจะปรับเปลี่ยนมาในมุมมองที่จากการที่เราเล่นกีตาร์แบบเป็นร็อกเป็นกีตาร์ฮีโร่หรืออะไรที่โอเคแบบมีความยากหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พยายามจะปรับมาให้เป็นในส่วนของการเพลงที่ ฟังง่ายแล้วก็เข้าถึงในมุมของคนทั่วๆไปได้มากขึ้นแต่ก็ยังมีคงความเป็นกีตาร์อยู่นะอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นกีตาร์ที่โอเคอาจจะฟังสบายขึ้นแต่ยังรู้ว่าโอเค คนคนนี้เออเล่นกีตาร์ด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะครับก็เลย อีกอย่างหนึ่งที่อ่าที่ต้องการปรับเลยก็คือใน
อืม
part ของดนตรีก็คือโอเคเราอยากให้เสียงร้อง ไปกับกีตาร์และเข้ากันในจุดไหนอะไรเงี้ยพอเวลาเราในมุมมองของโปรดิวเซอร์เราก็ต้องมองมองในมุมมองของคนที่เป็นนักร้องซึ่งก็คือตัวเองแหละเราก็ต้องทะเลาะกับตัวเองอะว่าเอ๊ะฉันจะร้องเพลงแบบไหนฉันจะพูดเรื่องอะไรอะไรคือตัวตนของคนคนนี้ที่จะสื่อสารออกไปอะไรเงี้ยครับก็เลยได้ความรู้สึกว่าเออเราอยากเป็นตัวแทนของคนที่ เป็นคนตัวเล็กๆคนนึงซึ่งโอเคเราอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรไม่ได้มีเงินทองร่ำรวยมีชื่อเสียงไม่ได้เป็นใครที่ไหนแต่ว่าความรักที่เรามีให้กับผู้หญิงคนนึงที่เรารักนั้นเราไม่แพ้ใครแน่นอนอันนี้ครับก็เลย จะสื่อสารแบบนี้เพราะฉะนั้น
ถือว่าโรแมนติกมาก
ถ้า <laughs> ครับเฮ้ยแล้วกีตาร์มันจะเป็นแบบว่า ดูหวาอะไรก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็คงต้องแบบให้เข้ากับเพลงไปด้วยประมาณนี้ครับ
ๆอืมก็คือมีการใช้ เอ่อภาคดนตรีที่เรียกได้ว่า เอ่อมินิมอลหน่อยเท่าที่ผมจับได้ในฐานะคนฟังอะเนาะแต่ว่าความจัดจ้านของของลายกีตาร์ของคุณแชมป์ก็ยังคงไว้ครบถ้วน
ครับ
เอ่ออยากให้พูดถึง
ครับผมก็
ภาคโซโล่หน่อยที่ผมชอบมากเลยเป็นการเป็นการส่วนตัวมีโซโล่มี key change ตอนจบเนี่ยอยากให้พูดถึงโทนที่เลือกใช้ในตอนโซโล่หน่อยครับว่าว่ามันมาได้ยังไงทำไมถึงออกมาเป็นโทนนั้นได้
เอ่อลักษณะในเพลงนี้การเล่นกีตาร์ดีกว่าแล้วก็รวมรวมถึงโซโล่ด้วยหรืออะไรเงี้ยก็คือมันจะค่อนข้างเป็นในในอ่าลักษณะของความเป็นวินเทจ
ได้
modern อ่าเพลงเป็น
อืม
modern ผสมวินเทจก็คือมีความใช้อ่าลักษณะของการเล่นกีตาร์ที่เป็นเป็น Strat sound นะฮะแล้วก็ gain ก็คงไม่เยอะอยู่แล้วในภาคของโซโล่คราวนี้มันก็จะต้องร้อยเรียงไปในเรื่องของ อ่าเราตั้งใจที่จะเรียบเรียงเพลงนี้ให้ท่อนท้ายของเพลงอ่ะส่งขึ้นไปอีกเป็นเป็นการเปลี่ยนคีย์เพราะว่าเราจะสื่อสารว่าท่อนหลังเนี่ยเป็นคนตัวเล็กๆที่แบบ มันเล็กมาทั้งเพลงเลยอ่ะแต่ว่าท่อนท้ายเนี่ย เขาจะแสดงพลังของคนตัวเล็กๆได้แบบที่สุดแล้วในการในการร้องเราก็เลยคิดว่าเราจะเปลี่ยนคีย์เพื่อให้รู้สึกว่า ท่อนร้องท่อนหลังเนี่ย พุ่งสูงขึ้นคราวนี้ผมก็เลยใช้โซโล่กีตาร์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมครับในการเปลี่ยนคีย์เข้าไปข้างหลังก็จะมีการ
อ่า
change คอร์ดอยู่แค่เพียงคอร์ดสองคอร์ดเท่านั้นเองครับเพื่อที่จะเปลี่ยนคีย์เข้าไปสู่ท่อนท่อน peak ของเพลงคือท่อน คอรัสสุดท้ายครับประมาณนั้นครับ ซึ่งไม่ได้ยากอะไรนะฮะกีตาร์ไม่ได้ยากอะไรเลยแต่ว่าโอเคอาจจะแบบว่าพยายามเน้นความติดหูของเมโลดี้นะฮะประมาณนั้น
ฟังดูบือบัก ชอบชอบ
วันนี้เรามีคนมาคุยกันไหมฮะเนี่ยถ้ามีใครอยากถามอยากพูดคุยกัน
อืม
เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับในในไลฟ์นะฮะ ตอนนี้เราก็ ก่อนที่เราจะชม เอ็ม วี กันเราพูดคุยกันได้เลยนะครับ
โอเคไหนๆก็จะพูดถึง เอ็ม วี ละก็มีคำถามหน่อยหลังจากที่ได้เห็น teaser มา ระยะหนึ่งแล้วครับอยากให้พูดถึง เอ็ม วี ตัวนี้นิดนึงครับว่าเราคาดหวังอะไรหรือว่าจะได้เห็นอะไรในใน เอ็ม วี บ้างครับ
เอ่อใน เอ็ม วี ใช่ไหมฮะ สำหรับ เอ็ม วี จริงๆแล้วก็เอ่ออาจจะไม่อยาก spoil เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดูกันแล้ว แต่ก็ เอ็ม วีน่าจะ
ครับ
เอ่อคือสำหรับตัว เอ็ม วี เนี่ยค่อนข้างจะเป็น เป็น เอ็ม วี ที่ปลายเปิดให้ ทุกคนไปคิดกันได้ว่า อ่าไม่ได้ fix เรื่องราวว่าเป็นเรื่อง story แบบนี้แบบนี้แต่ว่ามีความ art ใน เอ็ม วี แล้วก็ให้ให้ดูได้ว่าโอเค ตีความกันได้หลากหลายอย่างนี้ดีกว่านะฮะ เออแล้วก็ผมคิดว่า เอ็ม วี น่าจะสวยนะครับเพราะว่าผม ผมชื่นชอบ เอ็ม วี นี้นะฮะว่าแบบว่าโอเคแบบเป็น เอ็ม วี แรกด้วยที่แสดงเองด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีความอะไรที่เป็นแปลกใหม่สำหรับเราอะไรเงี้ยปกติเราก็จะเคยแค่ ถ่าย sync band หรืออะไรอย่างงี้เฉยๆอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับตื่นเต้นครับ นะฮะ
เยี่ยมเลยครับ รู้สึกจะเป็น เอ็ม วี ที่แอบ personal นิดนึงอะนะ ดูจาก ตัวอย่างที่ปล่อยไป
อ๋อ ดูจาก teaser ใช่ไหมก็โอเค
<laughs> ดูจาก teaser
เราก็ spoil นิดนึงก็ได้ฮะเราเพลงนี้เราได้นางเอก เอ็ม วี นะครับเป็นอ่า เป็น รอง Miss Thailand World นะครับปี สองพันแปด นะครับก็คือน้องเนิร์สนะครับอ่าช่วยแสดง เอ็ม วี ให้ด้วยนะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยเหลือกันนะ <laughs> สำหรับเพลงนี้นะครับ นะครับโอเค <laughs> ครับ
คืออยากให้อยากพูดถึงกีตาร์ที่ใช้ใน
ก็
เอ็ม วี นิดนึงครับ ใช้อะไรไปในเอ็ม
โอ้
วี
กีตาร์ที่ใช้ใน เอ็ม วี ใช่ไหมฮะที่ที่ใช้ถ่ายก็แน่นอนนะฮะก็อ่า นี่เลย พี อาร์ เอส เลยนะฮะเสื้อให้เห็นชัดๆก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่า ก็คือโอเคผมก็ได้รับเกียรติจากทาง พี อาร์ เอส Guitar ให้เป็นอ่า Power Artist นะครับประจำปีนะครับซึ่งก็ได้รับเกียรติมากๆเลยนะฮะที่เป็นเป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โอเคก็ ก็กีตาร์ที่ใช้ถ่ายใน เอ็ม วี ก็เป็นกีตาร์ พี อาร์ เอส อ่ารุ่น Silver Sky นะฮะก็เป็นโมเดลโมเดลที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะฮะตอนนี้กำลังเป็นเป็นข่าวกันอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับนะฮะคือ signature กีตาร์ของจอห์นเมเยอร์นะครับผม
ใช่
อ่าแต่คนละสีกันของเราเป็นสีอ่าสีเขียวๆผมไม่แน่ใจว่าชื่อศัพท์
อ่า
ทางเทคนิคชื่อเรียกจะเรียกว่า
ครับ
สีอะไรชื่ออะไรอะไรเงี้ยครับ กีตาร์สวยมากครับเสียงดีด้วยฮะ <laughs> จริงๆจริงๆ
กดได้เลย โอเคอ่าเราเหลือเวลาอีกประมาณ
ประมาณ
กี่นาทีเนี่ย สิบนาทีใช่ปะ
ใช่ผมพยายามจะดูว่ามีคำถามอะไรไหมตรงเนี้ยจริงๆต้องเข้าไป เช็คใน YouTube Live ของเรานะฮะ มีอะไรเราจริงๆเราพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่เข้าไปในไลฟ์ของเราใน YouTube Live นะครับก็โอเค อ่าบอกนิดนึงแล้วกันก็ตอนนี้ ค่ายเพลงที่ผมอยู่ก็เป็นค่ายเพลงน้องใหม่นะครับชื่อว่า Great Begins นะครับก็คือนี่เราเข้าไปอยู่ใน YouTube Channel ของค่าย Great Begins นะครับก็เป็น YouTube Live นะครับวันนี้นะฮะก็ Great Begins ก็ผมเป็นศิลปิน ลำดับที่สามนะครับก็มีศิลปิน ศิลปินแรกก็คือเป็นวง Double Deep นะครับอ่าก็จริงๆผมก็อยู่ในวง Double Deep ด้วยนะครับแล้วก็มีศิลปิน ลำดับที่สองก็คือวง Moonstone นะครับ แล้วก็มีแชมป์ธนัทนี่แหละครับเป็นศิลปินน้องใหม่ของค่ายนะครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ <laughs> ครับ ประมาณ
ถือว่ามาแรงผมว่าหลาย คนก็คงจะได้ยินได้ฟังเพลงจากศิลปินท่านอื่นมาแล้วบ้างของค่ายนี้นะครับ
ครับผม
ก็สำหรับคนที่ยัง ไม่เคยฟังก็ลองเข้าไปใน YouTube Channel นี้ได้เลยเนาะไปหาฟัง
ครับ
วิดีโอเก่าๆของวงแบบทุกวงของ Great Begins ผมว่าเป็นค่ายน้องใหม่มาแรงที่น่าติดตามมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับก็ช่วงนี้ก็พยายาม พยายามปั้นเพลงใหม่ๆอยู่เหมือนกันนะครับทั้งของ ของส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ของวง Double Deep ด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะด้วยสถานการณ์อะไรอาจจะลำบากนิดนึงในการทำงานบางอย่างอะไรเงี้ยก็ ในการรวมตัวทำงานบางอย่างก็อาจจะต้องทำงานแบบ ออนไลน์กันไปก่อนหรืออะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากเพลงคนตัวเล็กๆด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบว่า จะได้แบบ เออแบบมีซิงเกิลเป็นของตัวเองสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็สตรีมมิ่งในทุกทุกอ่าสตรีมมิ่งในทุกช่องทางครับสามารถเข้าไปฟังกันได้แล้วด้วยนะครับนะครับสำหรับอ่า คนตัวเล็กๆนะครับซิงเกิลแรกของผมเองนะครับผม อ่า อันนี้เราเหลือเวลาอีก พักหนึ่งเลยแหละ เนาะ
คุย
จริงๆก็
ได้ มีใครทางบ้านมีคำถามก็
ผม
leave ไว้ข้างล่างได้นะครับก็เดี๋ยวให้คุณแชมป์ ทยอยตอบได้นะสำหรับคำถาม
ใช่ ครับ
ทีนี้ระหว่างระหว่างรอ ก็อยาก เห็นอยากฟังว่าคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยและคนที่กำลังจะติดตามคุณแชมป์ต่อไปเนี่ยสามารถคาดหวังอะไรจากผลงานในในอนาคตที่กำลังจะถึง จะมีอะไรออกมาให้เราฟังบ้างอันนี้สปอยให้นิดๆได้ป่ะครับ
เอ่อ ก็เอ่อเหมือนที่เหมือนที่เล่าไปในในอ่าเมื่อเมื่อสักครู่นะครับก็คือในส่วนของผมที่ทำทำอ่างานตรงนี้เนี่ยเป็นศิลปินด้วยแล้วก็เราก็เป็นโปรดิวเซอร์ในในอ่าในส่วนของ ของวง Double Deep ด้วยนะฮะก็คือของผมเนี่ยก็จะสองส่วนหลักๆก็คือทำทำในส่วนของวง Double Deep เป็นมือกีตาร์นะครับ ก็ยังเป็นคงเป็นมือกีตาร์ยังเป็นวงร็อกอยู่นะฮะถ้าเกิดอยากฟังงานที่แบบเป็นวงร็อกจริงๆเนี่ย ก็วง Double Deep เนี่ยก็ ก็จะเป็นเป็นส่วนที่มีแน่นอนนะฮะแล้วก็ส่วนตัวของผมเองด้วยก็จะเป็นงานเดี่ยวด้วยซึ่งโอเคตอนนี้เนี่ยเราก็ยังมีเพลงเพิ่มเติมแล้วก็มีเพลงที่สองที่สามเริ่มเริ่มแต่งเสร็จแล้วอะไรเงี้ยส่วนจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยว อุบไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ลองไปติดตามกันดูนะฮะคิดว่าน่าจะพยายามจะให้ออกมาในเร็วที่สุดแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ย อาจจะลำบากนิดนึงอย่างที่บอกว่าเรื่องสถานการณ์ต่างๆก็แบบต้อง ค่อยๆดูจังหวะกันไปนะครับนะฮะ
ครับนอกนอกจากช่องทางสตรีมมิ่งที่เราสามารถฟังเพลงคุณแชมป์ได้แล้วมีช่องทางให้ติดตามช่องทางอื่นบ้างไหมครับ Facebook ไอ จี อะไรแบบนี้ฝากได้ไหมครับ
ก็ เออฝากฝาก Facebook ส่วนตัวนะครับก็ แชมป์ธนัทเลยแล้วก็มีเอ่อ Facebook Page ด้วยนะครับแล้วก็มีอ่า Instagram เหมือนกันนะครับแชมป์ธนัทนะครับ แชมป์ dot แล้วก็ธนัทอันนี้ Instagram นะครับแล้วก็ ลองเข้าไปดูในอ่าตอนนี้ก็จะมีเพจของค่ายด้วยนะครับ Great Begin แล้วก็มี YouTube Channel ด้วยนะครับสามารถเข้าไป Subscribe กันได้นะครับจะ รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆเลยที่เข้าไปฟังเพลงของพวกเรากันนะครับ ประมาณนั้น อ่า จริงๆ
โอเค
ไม่มีใครขอให้ร้องแต่ผมจะร้องให้ฟังสักท่อนแล้วกัน จริงๆกะไว้แล้วแหละ
ผมผมผม
ว่า
ผม
ว่ามันน่าจะต้องมีสักหน่อยหนึ่ง ดีไหมเพราะว่า
ลุยเลย
เรา ฆ่าเวลาก่อนที่เอ็ม
มาฟังกันสด
วี จริงจะมานะฮะ
คนตัวเล็กๆที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ จะกล้าอะไรไม่มีอะไร ไปแข่งกับเขา คนตัวเล็กๆอาจจะไม่ชนะใคร แต่ถ้าจะแข่งเรื่องหัวใจยังไงไม่ยอมแพ้ แต่ถ้าจะแข่งเรื่องหัวใจยังไงจะรักเธอไม่แพ้ใคร
แหม
เยี่ยมครับ
สักสักท่อนหนึ่งเลยฮะสั้น
ไพเราะมากเลยอ่ะคือหลายคนคงไม่นึกว่าจะได้เห็น part นี้ของคุณแชมป์ธนัทนะ จากที่
ๆนะครับก็
เหมือนตอนแรก ได้ยินคุณแชมป์เล่นนี่ล็อกมากเลยจนวันนี้มาเป็นศิลปินที่ทำเพลงได้ โรแมนติกแล้วมีความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมมากเลยเพราะฉะนั้นผมก็ฝากเนื้อฝากตัวเป็นแฟนคลับ number one ด้วยนะฮะเขียนเป็น list ไว้เลยนะฮะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอติดตามกันต่อไป
นะฮะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เราเหลือเวลากันอีกนิดหน่อยเนาะก็ พูดคุยกันได้เรื่อยๆนะฮะคุณเบสก็อยากถามอะไร แฟนเพลงตอนนี้ก็อาจจะยังแบบ อาจจะยังรอ รอฟัง เอ็ม วี ทีเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรเราคุยกันไปก่อนได้นะฮะก็ สำหรับ
ได้เลย
ใช่ฮะ ก็เออโอเคสำหรับแบบว่า เพลงนี้จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าโอเคแบบมันอาจจะดูแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะแบบว่าดูต่างจากตัวตนที่ผ่านมาแต่จริงๆก็เป็นตัวตนหนึ่งของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยที่เราอยากจะนำเสนอว่าแบบเออน่าจะมีเป็นตัวตนหนึ่งของเราซึ่งน่าจะมีแบบใครๆหลายคนที่แบบมีความรู้สึกนี้อะไรเงี้ยเออว่าแบบบางทีเราแบบเออแบบรู้ตัวแหละว่าเราแบบโอเคอาจจะไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเรื่อง เรื่องหัวใจเนี่ยไม่ไม่แพ้ใครแน่นอนอะไรเงี้ยนะประมาณนี้ครับ อืม
ขนาดนี้สัมภาษณ์เองยังยังรู้สึกเขินนะฮะ
รู้สึกเขินเลยนะฮะ
<laughs> เมียเขินนะฮะเอ่อระหว่างรอเอ็มวีที่กำลัง
พูดเรื่องการทำงานหน่อยก็ได้นะจริงๆแล้วกำลังกำลังจะแบบว่า
อ่าอ่าดีดี ลุยเลย
จริงๆก็จริงๆเพลงนี้ก็แบบว่าโอเคแบบ การอัดเสียงอะไรเงี้ยเราได้แบบว่า โอเคแบบ เราก็ทำงานกันเองทั้งหมดแหละที่ที่สตูดิโอที่บ้านเนี่ยแหละครับก็ อัดทุกอย่างแล้วก็ mix เสียงกันก็มีอ่ามีคุณ co-producer อีกคนนึงชื่อว่าคุณเตยช่วยด้วยต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะว่าโอเค mix เสียงเพลงนี้แล้วก็ทำเรียบเรียงพวกอ่าเสียง ในเพลงต่างๆออกมาได้ได้ได้สวยงามมากอะไรเงี้ยก็เราก็ เพลงนี้ก็เหมือนว่าเราเราทำกันเองแทบจะทุกขั้นตอนเลยทีเดียวครับ ก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบ เออแบบ เหนื่อยหน่อยแต่ก็สนุกดีอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อัดนี่ห้องด้านหลังนี้หรือเปล่าทั้งหมดเลยใช่ป่ะครับ
ใช่ครับก็วันนี้อยู่ที่แชมป์สตูดิโอนะฮะก็เป็นอ่าเป็นสตูดิโอส่วนตัวของผมเองนะฮะ ก็ที่บ้านเลยนะครับทำงานกันประมาณนั้นครับ
เยี่ยมเลยครับ
นะฮะ
ช่วงสุดท้ายแล้วล่ะผมว่าสองนาทีสุดท้ายอยากให้คุณแชมป์ ฝากผลงานเพลงนี้นะอีกรอบหนึ่งแล้วก็ เอ็ม วี แล้วก็ อาจจะปิดท้ายด้วยการบอกว่าให้ติดตามช่องทางไหนได้บ้างนะครับสำหรับคุณแชมป์ธนัทนะครับเชิญเลยครับ
ก็ ฝากเพลงคนตัวเล็กๆนะครับเป็นซิงเกิลแรกของผมเองนะครับแชมป์ธนัทนะครับก็ ช่องทางการติดตามก็ Facebook นะครับมี Facebook Page Facebook ส่วนตัวแชมป์ธนัทนะครับแล้วก็มี ไอ จี ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามโพสต์รูปเยอะๆนะฮะแชมป์ ธนัทนะครับ แล้วก็เราสามารถไปติดตามทั้งศิลปินอื่นๆของค่าย Great Begin ได้นะครับที่ YouTube Channel Great Begins นะครับแล้วก็มี Facebook Page ของ Great Begin ด้วยนะครับยังไงก็ฝากทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ที่ถ้าใครว่างๆฟังเพลงก็มาฟังเพลงของ ผมได้ฟังเพลงของ ศิลปิน ท่านอื่นๆในค่ายได้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากครับ ประมาณนี้นะฮะ
โอเคงั้นก็ได้เวลาควรละ
ได้แล้ว ได้เวลาแล้วฮะใกล้แล้วตอนนี้ก็โอเคงั้นก็เราก็ควรจะ ไปไปชม เอ็ม วี กันนะฮะอีกสัก นะใกล้ละ
ห้านาที
ครับยังไงก็ ขอปิดไลฟ์ในเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงรบกวน ทุกๆคนนะครับอ่าเข้าไปชม เอ็ม วี คนตัวเล็กๆกันด้วยนะครับจะเป็น Premiere เอ็ม วี นะฮะเรารับชมไปพร้อมกันนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับขอขอบคุณคุณเบสด้วยนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ จะกล้าอะไรไม่มีอะไร ไปแข่งกับเขาคนตัวเล็กๆอาจจะไม่ชนะใคร แต่ถ้าจะแข่งเรื่องหัวใจยังไงคงไม่แพ้ คนตัวเล็กๆที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ จะกล้าอะไรไม่มีอะไร ไปแข่งกับเขา คนตัวเล็กๆอาจจะไม่ชนะใคร แต่ถ้าจะแข่งเรื่องหัวใจยังไงคงไม่แพ้ คนตัวเล็กๆที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ จะกล้าอะไร